คุณรัญญ์นภัส บุณยวัชร์กานนท์ แม่นกคชานัน ยืนหนึ่งแห่งวงการพระพิฆเนศ คว้ารางวัลพิฆเนศวร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วินาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก โดยเฉพาะสายมูเตลูที่ชื่นชอบ และบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศ สำหรับเจ้าหญิงแห่งวงการ เปิดเช่าบูชาองค์เทวรูปของอินเดีย ไม่ว่าจะเป็นพระแม่กาลี พระแม่อุมา พระพิฆเนศปางต่างๆ และอีกมากมาย สำหรับแม่นกคชานัน หรือคุณรัญญ์นภัส บุณยวัชร์กานนท์ ผู้บริหารเทวาลัยศรีคชานัน ที่ล่าสุด ขอการันตีความปัง คว้ารางวัลวิทยุโทรทัศน์แห่งชาติ พิฆเนศวรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในสาขาบุคคลดีเด่นผู้เป็นแบบอย่างที่ดี จากสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ที่ผ่านมาณโรงแรมอมารีดอนเมืองกรุงเทพ
วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าก็เป็นรางวัลแรกที่เราได้รับอะค่ะ เนื่องจากที่เราอะได้ทำเทวาลัยพิฆเนศใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้แบบเผยแผ่ศาสนา แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมาอย่างมากมาย ก็ดีใจมากค่ะที่ได้รับรางวัลนี้
ถือเป็นการตอกย้ำฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการให้เช่าบูชาองค์เทวรูปเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่เราทำมามันถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันถูกทางและในเรื่องของการบูชาพิฆเนศหรือว่าการจัดตั้งหิ้งหรือจะแนะนำใครในการบูชาพิฆเนศเนี่ยต้องนึกต้องนึกถึงเรา เทวาลัยพิฆเนศของเราเนี่ยจะมีเทวรูปอะค่ะทุกพระองค์เลย
อืม
ทั้งพระศิวะทั้งแม่ลักษมีทั้งพญานาคเนี่ยค่ะก็จะแบบมีทุกองค์เลยแล้วก็จะแบบมีพราหมณ์มาทำพิธีปลุกเสกทั้งหมดเลยค่ะ คือต้องบอกว่าใครก็ตามที่จะบูชาพิฆเนศให้สำเร็จอะค่ะไม่ใช่แค่สักแต่ไหว้สักแต่ขอ แต่ใจต้องบูชาด้วย
อืม
ต้องมีความศรัทธาในการบูชาพิฆเนศด้วยใจจริงของเรา
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องรักท่านเหมือนท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราค่ะ ให้รู้สึกว่าท่านเป็นพ่อเป็นแม่จะทำให้เราเนี่ยขอพรแล้วสำเร็จได้ จริงๆพิฆเนศชอบขนมลาดู
อืม
ขนมลาดู ขนมโมทกะ หรือว่าหนูมุชิกะเนี่ยค่ะ ท่านก็จะชอบเป็นพิเศษเลย ถ้าเกิดเราถวายขนมลาดูโมทกะอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้แบบขอพรง่ายสำเร็จเร็ว แล้วก็จริงๆองค์พิฆเนศก็ชอบพวกถั่วธัญพืชต่างๆด้วยค่ะพวงมาลัยดาวเรืองหรือแม้กระทั่งดอกชบาแดงท่านก็ชอบเหมือนกันค่ะ
แล้วน้ำล่ะคะ
ก็ถวายของที่พ่อพ่อชอบ น้ำก็คือถ้าเกิดเรื่องของน้ำก็คือถวายน้ำเปล่า นมจืด นมเปรี้ยว ได้หมดเลยนะคะ แต่เคล็ดลับอีกหนึ่งเคล็ดลับที่หลายคนอาจจะไม่รู้ ก็คือในเรื่องของการสวดมันตรา จะมีบทมันตราที่เราสวดเพื่อบูชาท่าน
อืม
สวดเพื่อเข้าถึง และสวดเพื่อที่จะขอพรหรือการทำสมาธิต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
จะทำให้เราเข้าถึงท่านได้ง่าย แล้วก็ขอพรสำเร็จเร็วค่ะ
อืมบท
ค่ะบทสวด ใช่บทสวดที่เขาสวดกันอยู่ไหมคะโอมไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ บทนั้นนะคะจะเป็นบททั่วไป บทพื้นฐาน เช่นโอมศรีคเนศยนมหาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือบททั่วไป แต่ว่ามันตราเนี่ยต้องบอกว่าครูบาอาจารย์นะคะ ที่ท่านได้ศึกษาจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ จะมีมันตรา เมื่อก่อนเรา เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เขาจะบูชาธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือบูชาน้ำ บูชาไฟ บูชาดิน บูชาลมใช่ไหมคะ แต่มันตราเป็นบทที่สวดบูชาธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาบทเนี้ยมาสวดพระพิฆเนศเนี่ยค่ะ จะทำให้เข้าถึงธรรมชาติของพระองค์ได้อย่างง่าย อ่า สวดก็ง่ายๆค่ะว่าโอมเอกทันตายวิสมเหวะกตุนตายทิมมหิมตันโนตันติประโจดยาน
ค่ะ
อ่า การบูชาพิฆเนศหนึ่งท่านคือเทพแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ฉะนั้นคือขอพรในทุกเรื่องทุกเรื่องอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการอ่าหน้าที่การงานอ่าให้เลื่อนตำแหน่งอ่าหรือพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ต้องการขอยอดขาย หรือแม้กระทั่งคนที่อยากมีลูกอยากมีบุตรเนี่ยค่ะก็ขอพรได้
ค่ะ
อ่าบางคนก็กู้ธนาคารไม่ผ่านเงี้ยค่ะ ก็สามารถขอพรในเรื่องของการกู้บ้านผ่านอะไรเงี้ยได้หมดเลยค่ะ จริงท่านเป็นเทพที่ใจดีมากๆนะ ขอได้ทุกเรื่องทุกวัน ปาฏิหาริย์มีทุกวัน อย่างเช่นในเบอร์ที่แบบเป็นหนี้มาร้อยล้าน
อืม
แล้วทำยังไงก็ไม่หมดสักทีอะไรเงี้ย ต้องเข้าใจว่าสุดท้ายอ่ะที่พึ่งทางใจมันต้องมาจริงไหม ก็มาขอพรพระพิฆเนศค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะปรึกษาในเรื่องของการบูชาพิฆเนศนะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจครอบครัวคชานันนะคะ หรือว่าเพจ Family of คชานัน หรือว่าทาง ไลน์ ก็คชานัน สี่สองแปดเก้า นะคะ
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่กำลังรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องงมงายไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆถามว่าพิฆเนศงมงายไหม เราสามารถตอบได้เลยนะว่า แล้วแต่บุคคลเป็นปัจเจกความเชื่อส่วนบุคคลเลย เพราะว่าถ้าบอกว่างมงายนั่นหมายความว่าคุณขอพรแล้วคุณไม่ทำงาน
อืม
ถ้าคุณขอพรอย่างเดียวแล้วคุณนอนอยู่บ้านนั่นคืองมงายค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณขอพรแล้วคุณมีกำลังใจในการทำงาน
อืม
นั่นแสดงว่าคุณบูชาอย่างมีสติ
ค่ะ
ใช่ การบูชาท่านต้องแบบมีสติด้วยในการบูชา เพื่อขอให้เรามีกำลังใจในการทำงานไปต่อค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะเดี๋ยวขอเก็บ
โอเคค่ะคุณคะเดี๋ยว insert นิดนึงนะคะ
insert ก่อนนะคะ
นี่ไง